Welcome BACK to Channel 2026 สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับยนตรกรรมระดับพรีเมียมที่หลายคนรอคอยอย่าง BMW X6 รุ่นปี 2026 รถ SUV Coupe ที่ถือว่าเป็นตัวแทนของความหรูหราสปอร์ตและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ผสมผสานเข้าด้วยกันอย่างลงตัวรุ่นใหม่นี้ถูกพัฒนาให้แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้า ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและฟีเจอร์อัจฉริยะที่ตอบโจทย์ทั้งคนรักความแรงและคนที่ชื่นชอบความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน เริ่มจากการมองเพียงครั้งแรกก็บอกเลยว่ารถคันนี้สะกดทุกสายตา ด้วยการดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่นมากขึ้นไฟหน้าเรียวยาวที่ปรับดีไซน์ใหม่ ให้ดุดันและทันสมัยกว่าเดิมมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Matrix LED ที่สามารถปรับองศาการส่องสว่างได้อัตโนมัติตามสภาพถนนกระจังหน้าไต่คู่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ BMW ในรุ่นนี้ยังคงความดุดันเอาไว้แต่ได้เพิ่มไฟเรืองแสง Iconic Glow ที่ช่วยสร้างความพิเศษ ในเวลากลางคืน ให้ความรู้สึกเหมือนรถกำลังมีชีวิต ไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือบนถนนมืดๆรถคันนี้ก็พร้อมจะโดดเด่นกว่าใคร มองด้านข้างเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบ ให้มีความโฉบเฉี่ยวสะท้อน ความเป็นคูเป้ SUV อย่างเต็มตัวหลังคาที่ลาดลงอย่างสวยงามเสริมบุคลิกสปอร์ต และยังช่วยเรื่องอากาศพลศาสตร์ทำให้การขับขี่มั่นคงขึ้นล้ออัลลอยมีให้เลือกหลายขนาดตั้งแต่ 20 นิ้ว ไปจนถึง 22 นิ้วดีไซน์ลายใหม่ ที่ผสมความหรูหรา และความแข็งแกร่งได้อย่างลงตัวเส้นสายด้านข้างมีการเพิ่ม รายละเอียดที่ทำให้ตัวรถดูมีมิติและสง่างามยิ่งขึ้น ส่วนด้านท้ายไฟท้ายใหม่แบบเลดทรงเรียวยาวที่เชื่อมต่อกันเพิ่มความทันสมัย และความหรูหรากันชนท้ายออกแบบใหม่ ให้สปอร์ตและแข็งแรงกว่าเดิม พร้อมท่อไอเสียคู่ที่บ่งบอกถึงสมรรถนะอันดุดันทุกองค์ประกอบถูกสร้างมาเพื่อแสดงถึงความเหนือระดับของ BMW X6 รุ่นนี้ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสาร BMW ยังคงเน้นไปที่ความหรูหราผสมผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัยภายในตกแต่ง ด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นหนังแท้คุณภาพสูงไม้ตกแต่งแบบ Open Pore และอลูมิเนียมขัดด้านทุกอย่าง ถูกจัดวางอย่างประณีตเบาะนั่งคู่หน้ามาพร้อมฟังก์ชันปรับไฟฟ้าแบบเต็มระบบมีระบบระบายอากาศและนวดในตัวช่วยให้การเดินทางไกลสบายมากขึ้นเบาะด้านหลังมีพื้นที่กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้เต็มที่แม้ว่าจะเป็นทรงคูเป้ก็ตาม แผงหน้าปัดกลางเป็นจอคู่โค้ง Curved Display ที่เชื่อมต่อกันระหว่างจอมาตรวัดขนาด 12.3 นิ้ว และจอ Infotainment ขนาด 14.9 นิ้วที่มาพร้อมระบบ iDrive 9 ใหม่ล่าสุดที่ตอบสนองได้รวดเร็วใช้งานง่าย และรองรับการสั่งงานด้วยเสียงผ่าน BMW Intelligent Personal Assistant ที่พัฒนาขึ้นให้ฉลาดกว่าเดิมคุณสามารถพูดคุยกับรถได้เหมือนผู้ช่วยส่วนตัวนอกจากนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมไปถึงระบบอัปเดตซอฟต์แวร์ออนไลน์ OTA ที่ทำให้รถของคุณทันสมัยตลอดเวลา ระบบเสียงในรุ่นนี้ก็ไม่ธรรมดา เพราะมาพร้อมชุดเครื่องเสียง Bowers Wilkins Diamond Surround Sound ที่ให้คุณภาพเสียงระดับสตูดิโอมีลำโพงรอบทิศทางที่กระจายเสียงได้คมชัดไม่ว่าคุณจะนั่งตำแหน่งไหน ก็รับประสบการณ์เสียงดนตรีที่เต็มอิ่ม อีกหนึ่งไฮไลท์คือ Ambient Light รอบห้องโดยสารที่สามารถเลือกปรับได้หลายสีตามอารมณ์ และหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ ที่ให้ความโปร่งโล่งเปิดรับแสงธรรมชาติ หรือชมวิวในยามค่ำคืน มาถึงสมรรถนะ BMW X6 2026 มีตัวเลือกเครื่องยนต์หลายแบบตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบแถว เรียง Twin Power Turbo ขนาด 3.0 ลิตร ที่ให้พละกำลังกว่า 380 แรงม้า พร้อมระบบ Mild Hybrid 48V ที่ช่วยเสริมแรงบิด และทำให้การสตาร์ท